สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงภาคบ่ายของวันนี้นะครับที่สรรคบุรีจังหวัดชัยนาท ได้มีโอกาสมาเยี่ยมแวะเวียน แล้วก็มาแสดงความยินดีกับท่านสมาชิกวุฒิสภาคุณอัครวินท์ ขำขุด ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งของจังหวัดชัยนาท เป็นน้องรักที่เราคบค้าสมาคมมานานพอสมควรเลยครับชื่นชมแล้วก็ดีใจนะครับที่ทางคุณอัครวินท์ ขำขุดนั้นได้มีโอกาสเข้ามาขับเคลื่อนสังคมประเทศไทยเรื่องของการเมืองโดยเฉพาะสภาสูงนั่นคือวุฒิสภาในปัจจุบันนี้ซึ่งถือว่าจะเป็นอีกภาระหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในจังหวัดชัยนาทเนี่ยนะครับเราจะเห็นนะครับว่าจะต้องมีการขับเคลื่อนโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็หัวเรี่ยวเรียงหลักครั้งนี้ก็คือคุณอัครวินท์ ขำขุด ซึ่งเป็นประธานกลุ่มบริษัทตองหนึ่งรีสอร์ทสปา ซึ่งถือว่ามีความสำคัญที่จะสามารถขับเคลื่อนเรื่องภาคการท่องเที่ยวของประเทศไทยได้เป็นอย่างดียิ่งนะครับ10 คนนี้คุณอัครวินท์นั้นเป็นหนึ่งในจำนวน10 คนเรายังมีสวสำรองอีกประมาณ5ท่านนะครับในกลุ่มที่11ซึ่งถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญที่ทำให้ผมต้องเข้ามาที่จังหวัดชัยนาทในครั้งนี้โดยการนำพาแล้วก็การเชื่อมโยงกับทางเครือข่ายของสถาบันพัฒนาทุนมนุษยสังคม ผมต้องขอชื่นชมนะครับจากการที่คุณอัครวินท์นั้นได้ทุ่มเทกายใจจิตสติปัญญาขับเคลื่อน องค์กรของตองหนึ่งรีสอร์ทสปาซึ่งผมเห็นถึงความเจริญก้าวหน้ามาในระยะเวลาที่ นานพอสมควรตลอดจนณขณะนี้เองนะฮะต้องแสดงความยินดีอีกหนึ่งช็อตก็คือคุณอัครวินท์ ขำขุดนั้นได้สอบปริญญาเอกนะครับว่าที่ด็อกเตอร์ อีกหนึ่งใบแล้วนะครับซึ่งถือว่ามีความสำคัญในฐานะที่ คุณอัครวินท์ ขำขุดนั้นเป็นบุคคลที่มีความสำคัญของชาติบ้านเมืองต่อไปผมขอให้กำลังใจนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญที่จะทำให้พวกเรานั้นสามารถขับเคลื่อนในเชิงสังคมโดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวของไทยให้กระจัดกระจายแล้วก็สามารถดึงงบประมาณรายรับนะครับซึ่งถือว่าเป็นรายได้ซึ่งมีความสำคัญโดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวมาในประเทศไทยของเราอย่างมากมายครับด้านหลังครับ อาจารย์หนูมาด้วยครับมาแสดงความยินดีคุณอัครวินท์ ขำขุดในวันนี้นะฮะทีมงานของเรามาหลายท่านครับอยู่มุมนู้นนะฮะวันนี้เรามาที่ ไร่นาสวนผสม ที่ สรรคบุรีจังหวัดชัยนาทก็ถือว่ามาดูถึงความคืบหน้านะครับมีความรกรุงรังพอสมควรนะครับเห็นทราบว่าณขณะนี้เองฮะน้ำท่าไม่ค่อยจะอุดมสมบูรณ์เท่าที่ควรนักนะครับตอนนี้ครับคงจะมีโอกาสที่จะปรับปรุงแก้ไขขอชื่นชมและขอแสดงความยินดีคุณอัครวินท์ ขำขุดนะครับเชื่อว่าจะได้เชื่อมประโยชน์กับทางชาติบ้านเมืองต่อไปนะครับแสดงความยินดีด้วยครับ